กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกัน สุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็พาพี่พาน้องมาหา เลาะตลาดแลงพ่อแม่พี่น้องหาซื้อของอยู่ของกินหลังจากมาที่ไปทำบุญอยู่วัดแล้วพี่น้องเนาะก็อยู่ไปทำบุญอยู่วัดพระธาตุโพธิ์พี่น้องเนาะก็ พอดีมาพอดีมาเลาะตลาดแลงมาในพี่น้องเอ้ยหาซื้อของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าอะไรห่างไปทักทายสบายดีทั้งสลุนกันเลยพี่น้องไปกันเลย สลุนไปกันเลาะไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ไปลูกไปมาเร็วมาเร็ว ทำเลย
สบายดีปะลุง
เอ้ยสบายดีอ่ะสบายดีไหมบ่เห็นเมื่อกี้นี่ เอ้ย มาเลาะเบิดครอบครัวมานี่กับพี่น้องเอ้ย พากันไปทำบุญเบิดครอบครัวพี่น้องเอ้ย ไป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 ลูกไป เลาะตลาดแลงก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าของอยู่ของกินผักหญ้าคาหุ้นก็หลายพี่น้องเอ้ย
ยายไปแล้วคุณสิว่าสมุนผักบ่เจอเท่าไร
อืม
บัตรสุดท้ายเท่าใด
ทางใดเด้สะลึงบัดนี้บ่เห็นละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเราหากันบ่เห็น จ้าขึ้นไปทางใดพี่น้องเอ้ย เอ้ยลูกเอ้ยยังพี่ จากลุงคนละหาซื้อของกินจังละผู้มันย่างผู้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ทางนี้ก็มีใส่ตันพร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางไหน เห็นแล้วป่ะ อ๋อ <laughs> อ่ะสบายดีสาวเรื่องสบายดี เลย <laughs> ซื้อหยัง
เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดรวม
เฮ็ดรวมใส่ลองดู พี่น้องเอ้ย ซื้อแนว ของกินบ่แซ่บนี่นะ
อยากมาแต่งานทาสเนาะแล้วก็มาเลาะตลาด
<laughs> เลย กลับมาเลาะตลาดแลง มาเลาะหาซื้อของอยู่ของกิน พี่น้องเอ้ย
ไปยังลูกยัง
ไปลูกไปไปไป ดูเพิ่นก็ไปกับหมู่เพิ่นพี่น้องก็มื้อนี้ก็กับหมู่สาวลื่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมู่เจ้านี่หน้าตาคล้ายกันบ่สาวลื่น เลยโอ้ขี่ได้คือกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
มันสิปิดให้ค่ะเดียว เออสิบพัน
เพิ่นได้เพิ่นก็ซื้อผักมาแกงใส่เฮ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
พอแล้วของกินแรงวันนี้ได้เลยหอย
ได้แล้วบ่ ซื้อเฮ็ดนี่ก็ซื้อหอย อ๋อ
พักหมูต้นนึงไปได้ก็พัก นี่ชื่อพักพักพักนั่นก็
อ่า ผักอีตู้ อ่าภาษาไทยเพิ่นฮ้องว่า ใบแมงลักพี่น้องอะเนาะ
แกงเฮ็ด
แกงใส่เห็ด มัดเท่าไหร่นี่นะ
มัดสามพันกีบ
มัดสามพันกีบ โอ้พี่น้องเอ้ย มัดละสามพันกีบพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วแนวกินแรง
ถ้าเป็นเงินไทยก็สิบบาทพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดเนาะ ประมาณหกเจ็ดบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วแม่หมกเพชรเลย
ใครดอกแม่ค้าเพิ่นก็แม่ค้าเพิ่นคนงามพี่น้องเอ้ยซื้อหลายเพิ่นลดให้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
เฮ็ดไปนะว่าพี่น้องเอ้
เอออย่าไปอย่าไปอย่าไป
ย
แม่ตู้เพิ่นก็จะขายไปขายยังแม่ตู้
เออขายผักขายยาน่ะมันนี่แหละ
ขายผักบ่ โอ้ยขายแต่มะเขือพี่น้องเอ้ยแม่ตู้เพิ่นก็ได้ <laughs> เลยอ่ะบัดนี้ก็เลาะไปทางพุ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คุณปิดให้แน่
ผมอยู่ผมกินหลายพี่น้องเอ้ย ตลาดแรง ตลาดเซโนบ้านบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยผักกะเขียวพืชๆพี่น้องเอ้ย เขียวคักเลยผักกะได้งามๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เลาะไปเบิ่งก่อน ว้าตัว แม่ค้าสาวขายกันหลายเลยพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกในโลเท่าไรไหมคะ
มีโลเจ็ดสิบแปดสิบ
โลเจ็ดสิบแปดสิบพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ปิดหน้าไม่ใช่กล้อง
อ้าวสบายดีลูกสาวหล่ะสบายดี <laughs> สบายดีนะบ่าวด้วยล่ะ เอ้ยเพิ่นมาเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย โอ้สวยงามขนาดลูกสาวเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าตัวฟักก็งามเลยพี่น้องเอ้ย ไปลูกไปลูกไปเราไปเราไปพูดไม่เอาไป
น้อยมานำเนาะ เปื้อน
เอาพี่พ่ออุ้มมาพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้ม เอ๊บเอ้าอุ้มลูกชายก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
ขอบใจมันสิสุกอยู่บ่อันน่ะ จะแข้งมึง เอาน้ำหอยแม่ใส่ คือตัวน้อย ไปใส่ถุงมันแตกขึ้นแล้วก็ไปใส่ถุงมัน
โอ้ผักเพิ่นก็งามเลยพี่น้องเอ้ย
เด้อ
โดยใกล้สิเบิดแล้วบ่
ไม่ค่าขายดีนี่สิเบิดแล้วนี่
<laughs> เอ้อ โดยคือว่าแม่ค้าคนงามพี่น้องเอ้ยขายดีอยู่ <laughs> เอาหยอกกันเด้อ
มาอุดหนุนอีหยังเนาะมันย่องงานสวยอยู่นี่
<laughs>
จักไปจิเก็บให้เราแม่
ถ้าว่าทางว่าเก้าเล่นกล้องแห้งก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปยังลูกไปเลยยัง ฮะ โอ้ยบ่กินเรากินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้น้ำหวานนะผู้ไม่เอาซื้อผู้ไป อ่า บ้านนี้ก็มาซื้ออย่างเด้อบ้านนี้ซื้อน้ำหวานบ่ เอาน้ำส้มบ่
เอาใส่ของหน่อย แป๊บแป๊บ
ตอนนี้เพิ่นพากันซื้อหยุ่มกันซื้อน้ำหวานก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเอาหยังแหละ เอาใส่ของ เอาใส่ของหน่อย
โอ้ หน่อไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ตลาดแรงบ้านบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย
ตลาดชิโน่
ตลาดเซโนบ่แม่นตลาดบ้านบ้านบ่าวเก้าพี่น้องเนาะ ก็ใกล้ๆหมู่บ้านบ่าวเก้าแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตลาดเซโน อ่ะบ้านนี้ก็บอกว่ากับสิเมื่อก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วค่ำลงแรงละ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็จะได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราก็ให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาหาทางเราก็แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าทางเราก็ว่าผิดพลาดประการใดทางเราก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่น้องกันเพื่อกันสุขสู่คนเพื่อกันสมองสมบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางวาวเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี